สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับผมหลังเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับพ.ศ. 2520นะครับผมว่ามีราคาเล่นหากันเท่าไหร่นะครับผมเหรียญนี้นะครับจะแยกเป็น2รูปแบบนะครับผม รูปแบบแรกนะครับผมจะเป็นรูปแบบปกตินะครับผม นี่ครับผม คือพลิกมานะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมนี่ฮะ พลิกมาครับหัวกับก้อยเขาจะสลับกันนะครับเหรียญแบบนี้นะครับผม แล้วก็แบบที่2นะครับผมแบบที่มีลักษณะพิเศษนะครับผมคือหัวกับก้อยนะครับหันไปทางเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปแบบของปั๊มเขยื้อนนะครับเกิดจากการผลิตผิดพลาดนะครับแล้วก็หลุดออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับผม ครับผมเดี๋ยวไปดูรูปแบบแรกก่อนนะครับผมครับผมเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับผมหลังเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์พ.ศ. 2520นะครับผมเหรียญนี้นะครับผมเขาจะมีด้วยกัน2พิมพ์นะครับผม จริงๆเหรียญนี้มีหลายพิมพ์มากนะครับผมเดี๋ยวนำเสนอ2พิมพ์นะครับผม ครับผม แล้วคือพิมพ์พู่สั้นกับพิมพ์พู่ยาวนะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์พู่ยาวนะครับผมนี่ฮะ สังเกตง่ายๆนะครับตัวพู่จะยาวกว่านะครับผมนี่ฮะ แล้วก็รายละเอียดเขาจะคมชัดกว่านะครับ นี่คือพิมพ์พู่ยาวและนี่คือพิมพ์พู่สั้นนะครับผม ส่วนราคาประเมินนะครับผมสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับพู่ยาวนะครับผม ตัวนี้นะครับผมราคาประเมินอยู่ที่ 20-50 บาทนะครับผม ส่วนราคาพู่สั้นนะครับราคาประเมินในสภาพ UNC นะครับผม พู่สั้นจะแพงกว่านะครับเพราะพบเจอน้อยกว่านะครับราคาอยู่ที่150 บาทถึง200 บาทนะครับผม แต่ปัจจุบันนะครับมีการพบเจอจำนวนมากนะครับทำให้ราคาไม่แพงนะครับราคาถูกลงนะครับผม เห็นร้านใหญ่ๆขายกันนะครับคู่หนึ่งนะครับผม80 บาทถึง100 บาทนะครับผม แต่ถ้าเหรียญราคาพู่ยาวอย่างเดียวนะครับผม ก็ราคาเล่นหากันประมาณ20 บาทนะครับ นี่ฮะ20อันนี้ประมาณ50 บาทนะครับถ้าแยกขายนะครับผม สาเหตุที่ทำให้ เหรียญนี้นะครับผมราคายังไม่แพงนะครับผมเนื่องจาก มีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับผมจำนวนการผลิตนะครับมาดูกันนะครับ506 ล้านนะครับ460,000 เหรียญนะครับผมผลิตเยอะมากนะครับผม ครับผมแต่นะครับจะมีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมนี่ฮะ พิมพ์ที่มีจุดตรงนี้ครับเนี่ยนักสะสมนิยมเล่นกันนะครับรับซื้อราคาหลักพันนะครับ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับต้องมีจุดตรงนี้ฮะจุดงอยเล็กๆตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ครับผมต่อไปมาดูรูปแบบที่2นะครับรูปแบบที่เกิดจากการผลิตที่ผิดพลาดนะครับแล้วหลุดออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับผมภาษาเหรียญเรียกว่า Error Coin นะครับผม รูปแบบที่2นะครับเป็นที่นิยมของนักสะสมนะครับผมรูปแบบแรกนะครับผม โดยปกติแล้วนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมหัวกับก้อยเขาจะสลับกันนะครับเนี่ยคือรูปแบบปกตินะครับผม แต่ถ้าท่านเจอนะครับพลิกออกมาแล้วนะครับหัวกับก้อยหันไปทางเดียวกันนะครับผม หรือหัวกับก้อยหันข้างอย่างเงี้ยเป็นพระเศียรขวางนะครับผม มีราคานะครับเล่นหากันหลักพันนะครับผมหลักพันต้นๆเลยนะครับผม และก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมมีการพบเจอนะครับเป็นการ รูปแบบของปั๊มเขยื้อนนะครับ เนี่ยก็หลักพันเหมือนกันนะครับ แล้วก็หัวด้านเดียวก้อยด้านเดียวนะครับผม อันนี้ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ ครับผมและอีกแบบหนึ่งนะครับผม เป็นก้อยสองด้านนะครับผม นะฮะ นี่ครับพลิกออกมาอย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นก้อยนะครับผม เนี่ยก้อยสองด้านนะครับ แบบนี้นะครับผมปลอมเยอะนะครับผมถ้าท่านเจอเหรียญแท้นะครับผม ราคาสูงถึงเหรียญละ 10,000 เลยนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับผม มีปลอมกันเยอะนะครับผมน้ำหนักนะครับผมเท่ากับเหรียญจริงนะครับที่ปลอมนะครับผม น้ำหนัก ขอบเหรียญนะครับเหมือนเลยนะครับผม แต่ที่แตกต่างนะครับผมคือนะครับผม ผิวของเหรียญนะครับผมจะไม่เหมือนเหรียญจริงนะครับผม ถ้าท่านมีนะครับผมเหรียญ1 บาทนะครับผมแบบนี้นะครับ สัก10เหรียญนะครับสังเกตดูนะครับ ทุกเหรียญนะครับผิวเขาจะเหมือนกันนะครับผมจะคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะของผิวเหรียญนะครับ เนื้อโลหะ จะเหมือนกันนะครับไม่เหมือนนะจะคล้ายกันนะครับ แต่เหรียญปลอมนะครับผมลักษณะของผิวจะแตกต่างกันนะครับผม วิธีสังเกตนะครับผมอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ